ทันทุกความเคลื่อนไหว
ทุกประเด็นที่เป็นข่าว
ใน
เกาะติดข่าวรอบสัปดาห์
กับสาวพีอาร์ศาลปกครอง
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการเกาะติดข่าวรอบสัปดาห์กับสาว พี อาร์ ศาลปกครอง รายการที่จะนำข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ระหว่างวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับศาลปกครองที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ เริ่มกันที่กระแสข่าวการยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครอง กรณีนายชัยยศสุขต้อ หรือครูชัยยศ อดีตครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านยางเปา อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งถูกคณะกรรมการปปช.ชี้มูลความผิดทางอาญาและวินัย ฐานเป็นกรรมการตรวจรับโครงการอาหารกลางวัน แต่ละเลยต่อหน้าที่ จนเกิดการทุจริตเบียดบังงบประมาณอาหารกลางวันและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต ห้า ได้มีคำสั่งปลดครูชัยยศออกจากราชการค่ะ โดยครูชัยยศได้เปิดเผยต่อสื่อมวลชนว่า เบื้องต้นได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งปลดออกจากราชการแล้ว และเตรียมจะยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
ปิดท้ายสัปดาห์นี้กับข่าวประชาสัมพันธ์ศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ หรือ อคลาวด์ ค่ะ เพราะกฎหมายปกครองเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คิด และเกี่ยวข้องกับทุกชีวิต สำนักงานศาลปกครองจึงขอประชาสัมพันธ์ เชิญชวนเจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชน ศึกษาเรียนรู้กฎหมายปกครอง ผ่านศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ หรือ อคลาวด์ ซึ่งเป็นศูนย์กลางองค์ความรู้ด้านกฎหมายปกครองและกฎหมายมหาชน ที่สามารถเข้าถึงได้ทุกอุปกรณ์ทุกที่และทุกเวลาค่ะ ภายใน อคลาวด์ จะประกอบด้วยระบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ เช่น ระบบเรียนออนไลน์ที่สามารถเรียนรู้กฎหมายปกครองได้ตามความสนใจ และเมื่อเรียนครบตามเกณฑ์ที่กำหนด จะสามารถพิมพ์ใบรับรองหรือใบประกาศนียบัตรแบบออนไลน์ได้ทันที ระบบดูถ่ายทอดสด ซึ่งสามารถเข้าร่วมรับชมการสัมมนาหรือการอบรมที่ศาลปกครอง หรือสำนักงานศาลปกครองจัดขึ้นแบบออนไลน์ได้ทุกที่และทุกเวลา ซึ่งสามารถดูสดหรือดูย้อนหลังผ่านคลังวิดีโอย้อนหลังได้ รวมถึงระบบสื่อสารการเรียนรู้ที่มีสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆมากมาย ให้สามารถเลือกเรียนรู้และค้นหาได้ง่ายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์และระบบค้นหารายการหนังสือที่เชื่อมโยงกับฐานข้อมูลหนังสือของห้องสมุดกฎหมายมหาชนอีกด้วยค่ะ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าใช้งานศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ ได้ทางเว็บไซต์ ออคลาวด์ ดอท แอดมินคอร์ต ดอท จีโอ ดอท ทีเอช และแอปพลิเคชัน ออคลาวด์ ทั้งในระบบ ไอ โอ เอส และ Android ค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ